ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นสิบ วันนี้เรายังคงอยู่ในเส้นทางสายภาคเหนือ มุ่งหน้าสู่เมืองรถม้า จังหวัดลำปาง โดยมี True Move H มาร่วมคาราวานตามหานักล่าฝันแห่งทศวรรษ ครอบคลุมทุกพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยกับเราด้วย
คนอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอ ได้เจอแต่ความช้ำใจ จุดจบของฉันก็คือต้องแพ้ถึงแม้ใกล้ชิดเธอ
มีความฝันว่ายังไงบ้างครับ
อยากเป็นนักร้องนักเต้นครับ
ลิมกับหนุ่ยสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน และพวกเขาก็ชักชวนกันมาล่าฝันในวันนี้
ลิมครับณัฐพงษ์พันธ์ปวนครับ
เอ่อผมหนุ่ยสกุลพันธ์พันปวนครับ
เป็นพี่น้องแท้ๆครับ
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
ได้โกหกตัวเองอยู่ในความฝัน ที่ฉันไม่ต้องการตื่น
พี่ชายเป็นคนชวนมา ครับผมก็เลยแบบเห็นพี่ชายได้ประกวดหลาย ๆ ที่ครับ ก็เลยอยากเดินตามความฝันอย่างพี่บ้าง ก็เลยมีโอกาสได้มาเอ่อ Academy Fantasia ซีซั่นสิบ ก็ได้ลองมาสักครั้งหนึ่งครับผม
ไม่ยอมตื่น ให้รักเรายังยืนอยู่ในฝัน
Open up your mind and seek like me. Open up your plan and damn you're free. Look into your heart and find light.
ถ้าถามว่าคาดหวังไหม ความคาดหวังแทบแทบจะไม่มีแต่ว่าเราชอบร้องเพลงกัน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะคว้าไว้แต่ไม่ได้หวังก็คือ ในเมื่อโอกาสมันมา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว แล้วเราอยู่ตรงนี้อยากจะคว้าไว้ มาถึงแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
เธอคนนี้ชื่อมุก สาวจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่วันนี้ขอสลัดความขี้อายออกมาทำตามความฝันอีกสักครั้ง
ชื่อนางสาวกุลชาสุคนธเสนีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะทำไมถึงอยากเรียนพยาบาลก็ ก็คิดว่าเป็นวิชาชีพที่ดีค่ะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือคน อยากเป็นนักร้องก็ก็ก็ชอบร้องเพลงค่ะ ก็อยากมาลองดูค่ะ
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some
หลาย ๆ คนบอกค่ะ ว่าไม่ค่อยมั่นใจ ก็ฝึกความกล้าค่ะ แล้วก็ไปเรียนเต้นค่ะ ให้กล้าแสดงออกค่ะ ตอนที่เราไปเรียนเต้นค่ะ แล้วเขาก็พาเราขึ้นเวทีก็ไปเต้น ก็ทำให้เรากล้าขึ้น
ไม่ปล่อยให้ต้องเหงาใจบ่อยๆ ถ้ารักฉัน take care อีกหน่อยอย่ามัวแต่ช้าชา อยากจะรักต้องเอาใจ เพิ่มความหวานในหัวใจ
วันนี้มาก็คาดหวังนิดนึงค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ส่วนเอี่ยว เขาคนนี้ออกมาล่าฝันในเวที True Academy Fantasia ถึง แปด ปีติดต่อกัน
ชื่อเอี่ยวครับ ชื่อจริงนายอนุชาลักษณิตครับ เริ่มสมัครตั้งแต่ซีซั่นที่ สาม ครับ พออายุถึงก็ มาสมัครออดิชั่น เอ เอฟ เลยครับ
ร่างด้วยดินสอแรงเงา ให้พอเป็นเขาลึงลางเก็บไว้ วันไหนคิดจะเปลี่ยน
มาทุกปีแล้วก็ ผิดหวังไปทุกปีแล้วก็
ก็ลบเขียนดูใหม่
ไม่ได้ไม่ได้เข้าห้อง On Air ครับ
ไม่มีรอยให้เห็น
มามาจนถึงปีที่เก้าเนี่ยครับ ปีที่เก้าก็รู้สึกมีความสำเร็จมากกว่าปีอื่นๆครับเพราะว่าได้เข้าถึงรอบเปียโนครับ
คงเป็นแค่ รัก แรงเงา จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอ
ตั้งแต่ซีซั่นสามจนถึงซีซั่นที่เก้านี้นะครับ พยายามที่จะปรับปรุงตัวเรื่อยๆ แล้วก็จะพัฒนาตนเองเรื่อยๆครับ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนจนจะให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีความสามารถที่จะเข้ารอบไปได้ครับ
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is on the Jupiter and Mars. In other words, let me
เมื่อความสามารถเพิ่มมากขึ้น ผมก็หวังว่าอยากจะเข้ารอบกับเขาบ้าง สักปีหนึ่งครับ ถ้าสมมติปีนี้ผิดหวังอีกนะครับ ผมก็จะ นำประสบการณ์นี้แหละนะครับ ไปปรับปรุงตัวอีก แล้วก็ปีหน้าก็มาใหม่ จนกว่าผมจะไม่มีโอกาสมารายการนี้ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย กับการตามหานักล่าฝันแห่งทศวรรษ ใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบเวิร์กช็อป ติดตามการประกาศผลทาง ทรูวิชั่น ช่อง True Insight ในวันพรุ่งนี้ห้ามพลาด